บ้านนะครับก็ขาดตัวหลักๆผู้เล่นต่างชาติหมายเลข10นะครับ น่าจะ มีอาการบาดเจ็บจาก บอล นัดกลางสัปดาห์นะครับมีการบาดเจ็บเพราะว่านัดนั้นก็คอมเมนต์มาได้นะครับวันนี้เรามี ฝ่ายเทคนิคมาช่วยกันเอาครับลูกนี้ดูจังหวะลูกนี้ครับลูกนี้หลุดไปแล้วอิสระพงศ์ลูกนี้โอ้ เรียบร้อยครับ จตุรงค์เปิดขึ้นมา อดิศรมงได้ ยังไม่ออกครับลูกนี้ โอ้โห นกหวีด ยาวนะครับผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวหมดเวลาครึ่งหลังแล้วครับ